ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW New Series 3 รหัสตัวถัง G20 อีก 1 คันนะครับ รถคันนี้เป็นรถประกอบนอกนะครับ เป็น 320 ดีเซลนะครับ เป็น CBU นะครับ รถคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังมา ทางเราได้ทำการติดตั้งชุดกล้องคุณภาพสูงที่เป็นกล้องมองหลังนะครับ เป็นของ QCAM นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งกล้องบันทึกอุบัติเหตุนะครับ เป็นของ iRoad รุ่น X5 เข้าไปนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเป็นแบบไหน การใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของกล้องด้านหลังนะครับ ที่เราติดตั้งนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะถูกติดกับมือเปิดนะครับ ซึ่งจะเป็น mark ตรงตามตำแหน่งของเขาอยู่แล้วนะครับ กล้องที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นของ QCAM นะครับ ผลิตที่ประเทศเกาหลีแท้ๆเลยนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยข้างในเป็น CCD ของ Sony นะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ อันนี้ในส่วนของกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ เป็นในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ iRoad ตัว X5 นะครับ เราติดตั้งปุ๊บพร้อมกับสายเนี่ยเดินขึ้นด้านบนนะครับ การติดตั้งสายเนี่ยจะไม่เกะกะนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ไปเชื่อมไฟซีซัวนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราอิงจากตัวระบบไฟในรถทั้งหมดเลยนะครับ การติดตั้งเนี่ยเราจะไม่มีผลกับระบบไฟในรถทุกอย่างนะครับ เป็นกล้องบันทึก iRoad ตัว X5 ที่เป็นกล้องหลังนะครับ สายเนี่ยเราเดินลอดเก็บด้านบนนะครับ จะเห็นสายแค่คืบเดียวนะครับ กล้องตัวเล็ก กระทัดรัดนะครับ การใช้งานกล้องมองหลังนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะตัดมาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น PDC sensor อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเส้นจะเลี้ยวตามนะครับ จริงๆแล้วตัวเส้นบอกระยะตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ กล้องคุณภาพค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ ทั้งในกลางวันและก็กลางคืนนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ในสถานะที่เราไปชั้นใต้ดิน หรือว่าไปในสถานที่ที่ไม่มีไฟด้านหลังเลยเนี่ย กล้องตัวนี้จะปรับแสงให้เราเห็นพื้นถนนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P ภาพก็จะตัดกลับมาในส่วนของตัวที่เป็นเรดาร์หรือว่าเซ็นเซอร์นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยพอรถขยับไปปุ๊บ ก็จะตัดกลับออกมาเป็นหน้าที่เราใช้งานตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบกล้องหลังนะครับ อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับกล้อง iRoad ตัว X5 นะครับ เราโหลดแอปพลิเคชัน iRoad ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยเราดูจาก โทรศัพท์เราได้เลยนะครับ หรือสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพจากกล้องหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆ การตั้งค่าต่างๆ เนี่ย เราดูได้จากแอปพลิเคชันของเขาได้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ใน แอปพลิเคชัน iRoad ตัวนี้นะครับ เรียกไฟล์ดูได้หมดนะครับ จะตั้งค่าแบบไหนยังไง ใช้ผ่านสมาร์ทโฟนได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว BMW Series 3 นะครับ G20 นะครับ 320d คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ